สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันในวันที่สิบห้าตุลาหกหกเด้อค่ะ วันนี้สาวอยู่ <laughs> สิมาลองดักปลาซิวเด้อค่ะ สาวอยู่ ซื้อแยงใหม่มากค่ะนี่มุงขอบ ดักปลาซิวค่ะ ดักกุ้งค่ะ อันละแปดสิบบาทเด้อค่ะนี่ค่ะ สาวอยู่สิมาลองดักว่า สิมีปลาซิวเขาบ่ค่ะนี่ค่ะ ถ้ามันมีปลามันก็จะเขาเด้อค่ะสาวอยู่กับสิมาลองเบิ่งใส่เบิ่งเนาะค่ะ ลมหนาวแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ลมหนาวแล้ว สาวอยู่สิมาลองใส่เด้อค่ะว่ามันสิมานบ่ค่ะ มาลุ้นกับสาวอยู่เด้อค่ะมื้อนี้ค่ะ อยู่กับเตรียมอุปกรณ์มาเด้อค่ะ สิมาลอง ใส่เบิ่งค่ะ อืม สาวอยู่ได้เหยื่อ หัวหารไก่หน่อยเด้อค่ะ ลองใส่เบิ่งจักหน่อย ค่ะ เราอยู่เตรียมอุปกรณ์ก่อน ซื้อมุงขอบ <laughs> มาใหม่อันละแปดสิบบาทค่ะ มาลองเบิ่งมันนี้ว่ามันสิหมานบ่ ต้องมัดจุกด้วยค่ะนี่มัดจุก เหยื่อค่ะ หัวหารไก่หน่อยค่ะใส่กำแยง มัดจุกก่อน โอ้อันนี้รุด รุดขาดเลย เต็มผมนะคะเต็มผมใส่แล้ว สาวอยู่ก็ มาลองใส่แล้วเด้อค่ะเนี่ยค่ะได้ใส่เหยื่อเข้าไปแล้วก็ ตอนถ่ายบ่ได้ถ่ายแจกพี่น้องเบิ่งตอนใส่เนาะค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นตอนถือเด้อค่ะ ค่ะ ใส่ลักษณะแบบนี้แหละค่ะ ดูจะมีปลาซิวไหมค่ะ ใส่สามหลังเด้อค่ะ ท่านเห็นมีปลาลอยมา เดี๋ยวบายบายแล้วสิมาย่ามเด้อค่ะ